สำหรับเพื่อนใหม่นะคะ แต่พี่น้องเราไม่มีใครทำแบบนั้นอยู่แล้ว ใช่ไหมคะพี่เก๋ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เก๋ นายนายไม่เลื่อนเด็ดขาด ขอบใจมากจ้าน้องนาย พากินอีกแล้ว ของฝากของฝาก อืม มีผู้ใหญ่ใจดีเขาซื้อทุเรียนมาฝาก เมื่อวานไปตัดผมมา มีเรื่องเล่า ค่ะพี่เก๋ พัฒนาก็ทักทายพี่เก๋นะคะ พี่นางก็ทักทายพี่เก๋นะคะเนาะ ไปแล้วนะ พี่เก๋ไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นเอ็รู้ อืม ไม่ไม่สั้นหรอกน้องนาย พี่เอตัดนิ้วเดียวไม่กล้าตัดเยอะกลัวมันสั้น คือปลายผมมันเอ่อเขาเรียกอะไรอะปลายผมมันพันกันอะไรอย่างนี้ ก็เลยไปเล็มออกนิดนึงน้องนาย แค่เล็มออกนิดนึงพี่เอก็น้ำตาจะจะตกแล้วอะไรแบบนี้ เพราะว่าแบบกลัวผมสั้นอะไรอย่างนี้ จะถามอยู่พอดีว่าไปตัดผมเหรอ พัฒนา เมื่อวานเมื่อวานเอ๊ไปตัด อ่าไลฟ์เสร็จแล้วใช่ไหมเอ๊ก็นัดช่างตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วช่างไม่ว่างก็เลยไปเมื่อวานตอนเย็นนะคะฝากค่ะขอบคุณค่ะพัฒนา เออจริงๆน้องนายน้องสาร เนี่ยพี่เอไปตัดผมแบบ แต่ก็ฝืนใจตัดอะเพราะว่าไม่ไม่กล้าตัดเยอะกลัวมันสั้น เล็มแค่ปลายออกนิดหน่อย สรุปตัดหนึ่งนิ้วใช่ค่ะ ประมาณหนึ่งนิ้วอะค่ะพี่เก๋คือแบบกลัวมันสั้นอะไรแบบเนี้ย ถ้าเอสผมสั้นนี่มันดูไม่ได้เลยนะพี่เก๋คือ หน้าเราก็กลมอะไรแบบเนี้ย คือหน้าหน้าไม่เรียวเหมือนพี่เก๋ถ้าพี่อย่างอย่างพี่เก๋หน้าเรียวเนี่ยถ้าตัดผมสั้นจะสวยนะ แต่เอ็นน่ะหน้าบาน <laughs> สวยด้วยแอป <laughs> พัฒนาสวยด้วยแอป ใช้แอปช่วย เราเป็นผู้หญิง เอ่อไม่ร้อง <laughs> ใช่ไหมหน้านี่บานเลย ตื่นขึ้นมาเนี่ย มีหลายคนว่า เอ๊ะทำไมเอสเอสชอบใส่แว่น <laughs> ตาเอสบวมค่ะ ตอนตอนเช้าเช้าเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ หรือว่าถ้าเราออกออกถ้าเอสออกข้างนอกอย่างเงี้ย มันจะแพ้แสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ป้าธนาว่าเข้าใจ ปวดหัว โชว์ค่ะน้องเอสอยากเห็น จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวทาลิปก่อนนะพี่นาง ทาลิปแป๊บนึงทำใจแป๊บนึงนะคะ ทาลิปแป๊บนึง อะไรนะแอน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่าพี่กุมาร ปกปิดความสวย ทาลิปแป๊บหนึ่งเผื่อเผื่อผู้บ่าวต่างประเทศแอบมาส่องอะไรแบบเนี้ยฮะทำใจทำใจนิดนึงนะคะ คือไปตัดผมก็กลัวมันสั้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ ตาก็ ตาก็บวมๆอะค่ะ ใครใครเคยเห็นแม่หวานใครเคยเห็นหน้าสดแม่หวานก็หน้าเอ๊ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะตาก็จะบวมๆอะค่ะ เป็นน้องเขาเอิญยังแม่หวานตาโปบ่ศพโป ไม่ใช่ศพโปนะตาโปอะไรแบบเนี้ย อยากเห็นทรงผมมันก็สั้นกว่าเดิมนิดนึงแต่ใจนี่แบบโอ้ตกอยู่ตะตุ่มเลยตัดผมทีไรก็แบบ เดี๋ยวให้ดูนะคะเดี๋ยวจัดระเบียบแป๊บนึงนะ จัดระเบียบตาแป๊บนึงนะ <laughs> ตาก็โปโปอะไรแบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวทาลิปก่อนเดี๋ยวพี่กุมารตกใจนะคะ เออ ตาเอ็ดบวมตอนเช้าตาบวมมาก เดี๋ยวหาเงินไปยันฮีก่อนนะคะ ไปตัดหนังตาออกก่อนนะคะ คือแบบ บวมจนแบบมองมองไม่เห็นจริงๆนะมัน กินกาแฟก็ยังไม่หมด พี่กุมารอย่าหัวเราะเจ้าอย่าหัวเราะข่อย เอาระยะร้อยเมตรอย่าอย่าดูใกล้มาก อย่าดู อย่าดูใกล้มาก เดี๋ยวนะ นี่ค่ะมันได้ประมาณนี้ค่ะพี่นาง